สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรามาดู เรื่องเกี่ยวกับการ craft ไอเทมนะครับ หรือว่าสร้าง อุปกรณ์นะครับของเกม Dragon's Prophet กันดีกว่านะครับผม เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ การ craft นะครับ หนึ่งนะครับก็คือช่างตีอาวุธนะครับ ก็จะเป็น คนทำอาวุธทุกประเภทเลยครับในเกมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมาจากช่างตีอาวุธนะครับ ถัดมาครับช่างทำชุดเกราะนะครับ ก็เป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ด้านการป้องกันนะครับ หรือ offhand อย่างโล่หรือเครื่องรางนะครับผม การเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมอันที่สามนี้จะเป็น เกี่ยวกับ potion ต่างๆนะครับ เติมลงเติมเลือดอะไรอย่างนี้ครับผม อืม ถัดมาครับผมเป็นพ่อครัวนะครับ พ่อครัวเนี่ยจะเป็นคนทำอาหารนะครับ มีเป็นพวก กินได้ buff อะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีของขวัญนะครับ ที่สามารถส่งให้เพื่อนเพื่อเพิ่มค่าความสนิทสนมได้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้แต้ม มาหมุนสล็อตนะครับ อะไรอย่างนี้ด้วยครับผม อืม ถัดมาเป็นเครื่องประดับนะครับ ก็พวกเครื่องประดับรวมถึงพวกอุปกรณ์ของมังกรนะครับ สุดท้ายครับเป็นช่างไม้ก็คือเป็นคนทำพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้ครับผม อ่า ทีนี้นะครับเรารู้ว่าทำอะไรได้บ้างแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นต่อไปครับเราก็มาหา วัตถุดิบกันดีกว่านะครับผม วัตถุดิบเกมนี้ครับก็หาได้หลากหลายวิธีนะครับอ่าเบื้องต้นนี่ ง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือการ เข้าไปกดสำรวจนะครับ นี่วัตถุดิบ ไอ้พวกแร่ไอ้พวก ไม้สมุนไพรอะไรอย่างนี้นะครับ ตาม map นะครับ มันจะมีไอคอนอยู่ตรง minimap เรานะครับ นี่นะครับสมุนไพร สำรวจนี่ไม่ต้องลงจากมังกรก็ได้นะครับ แถมการสำรวจเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครด้วยนะครับ นี่นะฮะตัดไม้ บางครั้งนะครับ เวลาเราสำรวจอะไรพวกนี้มันจะมีโอกาสได้ Refinement Essence ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับผม อืม บางครั้งมันจุดเดียวนี้ได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ดูดีๆครับ อ่า นี่คือแบบแรกนะครับ ง่ายสุด ถัดมาครับ เวลาบางครั้งเราสังหาร monster เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าศพ monster จะยังไม่หายไปนะครับ เราสามารถ ก้มลงไปสำรวจ เอ้ย กดค้นหาได้นะครับ เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบในการ craft อีกรูปแบบหนึ่งครับผม นี่ อ่าอีกวิธีหนึ่งครับโหวิธีนี้นี่อย่างแหลมนะครับแล้วก็แนะนำมากเลยก็คือการ อ่าส่งมังกรนะครับออกไปหาวัตถุดิบครับผม นี่นะฮะมังกร ทุกตัวนะครับสามารถเอามายัดใส่รังมังกรนะครับแล้วก็สั่งให้มันไปเก็บวัตถุดิบให้เราได้นะครับซึ่งวัตถุดิบห้าประเภทเนี่ยมังกรสามารถออกหาได้หมดเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์แล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับควรทำนะครับซึ่งมังกร บางตัวนะครับจะมีการสุ่ม skill ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ passive เกี่ยวกับการ craft มาให้เราด้วยนะครับอย่างอันนี้ตัดไม้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ อ่าออกล่าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละ skill ก็จะมีระดับของมันด้วยนะครับทีนี้ครับมังกรพวกนี้เวลาเราสั่งออกไปหาของนะครับมันจะมีตัวเลขบวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เรารู้ด้วย นะครับแค่นี้เราก็ทำให้เราได้วัตถุดิบที่เยอะขึ้นแล้วนะครับทางที่ดีนะครับถ้าเกิดเราจะเอามังกรหก มังกรในรังมังกรไปหาของนะครับควรจะมี skill พวกนี้อยู่นะครับ เอาให้ครบทุกวัตถุดิบวัตถุดิบเลยยิ่งดีนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วครับผม นี่นะฮะเอาให้มันหลากหลายไปก่อนนะครับวัตถุดิบ อ่า ทีนี้ครับ เมื่อมังกรออกหาวัตถุดิบครบตามเวลาที่กำหนดแล้วนะครับวัตถุดิบเนี่ยจะมาอยู่ในลังที่เก็บนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ นี่นะครับซึ่ง รู้สึกว่ามันไม่ไม่มีเวลากำหนดนะครับมันจะอยู่ค้างไว้ตรงนี้นานๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันช่วยในเรื่องของการประหยัดเนื้อที่ของคลังได้มากเลยนะครับอยากใช้อะไรก็ดึงออกมาครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีสุดท้ายในการหาวัตถุดิบก็คือการสกัดอุปกรณ์นะครับกดที่ตัวสกัดนะครับ ปุ่มไอคอนซ้ายล่างสุดนะครับ มันจะมี เนี่ยแล้วก็ไปจิ้มที่อุปกรณ์สวมใส่ที่ไม่ใช้งานครับผม ก็สามารถสกัดวัตถุดิบออกมาได้แล้วครับบางครั้งมันจะได้เป็นหินเพิ่มโอกาสตีบวกด้วยนะครับ อ่าใครไม่อยากขายไม่อยากอะไรก็ สกัดได้เลยนะครับผม มาทีนี้เรามาเริ่มการ craft กันเลยดีกว่านะครับเบื้องต้นนะครับผู้เล่นไม่สามารถ กดปุ่ม U ขึ้นมานะครับเพื่อกด craft นะครับไม่สามารถทำได้นะครับต้องเข้าไปสำรวจตัวเครื่องมือ craft ต่างๆนะครับที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองใหญ่ๆหน่อยนะครับผมสังเกตจากไอคอนใน minimap ก็ได้นะครับ นี่นะฮะอย่างช่างไม้ก็เป็น Tinkering Table นะครับนี่ต้องมาสำรวจตรงนี้นะครับถึงจะ craft ของได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำ อาวุธกันหน่อยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปหาพวกช่างตีเหล็กนี่นะครับผม น่าจะอยู่ใกล้ๆกับคนขายอาวุธอยู่แล้วนะครับ อ่า เลือกประเภทได้เลยครับว่าจะทำอะไรนะครับ นี่ ดูอันที่มีวัตถุดิบนะครับ อ่า นี่นะครับ วัตถุดิบเราพร้อมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่วัตถุดิบ มีวัตถุดิบก็คือ craft ได้เลยครับผม ปาบนี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่มีชื่อด้วยนะครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ craft ออกมาได้ นะครับ ทุกครั้งที่ craft เนี่ยเลเวล craft ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเลเวลถึงกำหนดมันก็จะมี recipe ใหม่ๆออกมาให้เรา craft ด้วยครับผม ทีนี้ครับเรามาดูการ craft ที่เป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ สำหรับการ craft อาวุธหรืออุปกรณ์สวมใส่เนี่ยเราสามารถใส่ catalyst นะครับ เพื่อเพิ่ม status ได้นะครับผมนี่นะครับ วิธีการก็คือกดปุ่ม U ขึ้นมาครับ แล้วก็เราจะมาสกัดวัตถุดิบกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราต้องใส่ Refinement Essence นะครับสองชิ้นนะครับลงไปนะครับ ซึ่ง Refinement Essence เนี่ยก็จะหาได้ง่ายๆเลยครับ จากพวก monster ทั่วไปนั่นเองนะครับ นี่นะฮะมันจะมีการลุกลานพลังทุกพูดง่ายๆคือพลังโจมตี นะครับ ป้องกันเพิ่มค่าพลังงานในการใส่ Dragon Shard หรือว่าเพิ่มค่าความทนทานก็ได้นะครับ อันนี้ลองสลับสลับใส่ดูครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกแตกแตกต่างกันนะครับ จากนั้นครับเราต้องใส่ Refinement Essence ด้วยนะครับ ซึ่งสุ่มได้จากการพวก เก็บสมุนไพรตัดไม้หรือว่าทำเหมืองนะครับ อ่าขุดเหมือง นี่นะครับ เมื่อสกัดมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะกลายเป็น ตัว catalyst นี่นะครับ นี่ ซึ่งเอาไปใส่ตอน craft ได้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวอย่าง เหมือนเดิมนะครับ เรามายังอยู่ที่การ craft อาวุธอยู่นะครับ ทำอะไรดีครับคราวนี้ เอาที่มีวัตถุดิบดีกว่านะครับ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า เจอแล้วครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ สมมุติว่าคทาเขียวอันนี้นะครับ พลังโจมตี หนึ่งแปดสาม ถึง สองสองแปด นะครับ โจมตีกายภาพนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่า เราใส่ตัว catalyst เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปเนี่ย ปุ๊บ อ่า ดูสังเกตสีเขียวนะครับ มันจะกลายเป็น หนึ่งแปดห้า ถึง สองสามสาม นะครับผม อ่า ไอ้พวกที่ทำเมื่อกี้มันจะมาช่วยในตรงนี้นี่เองนะครับผม ก็มีหลายประเภทนะครับ เนี่ย เอาไปเพิ่มพวกค่าพลังงานในการใส่ Dragon Shard อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้ครับผม อีกอันนึงครับ เป็น catalyst ที่ เป็นตัวเร่งนะครับ ในการเพิ่มโอกาสการ craft ไอเทมระดับสูงๆครับผม นี่เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตัว catalyst ตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จาก การหมุนสล็อตของระบบเพื่อนนะครับ ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ หมุนสล็อตตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปซื้อใน item mall ก็ได้นะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็น ระบบ craft รวมๆนะครับ เบื้องต้นของเกมนี้นะครับ ยังไงก็เจอใครกระเป๋าเยอะคลังเยอะนะครับ เจอพวกลงพวกแร่อะไรอย่างนี้ก็ขุดๆเก็บไว้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับ ยังไง ก็จะได้มา craft ในช่วงกลางถึงท้ายเกมนี้นะครับ ก็เราดูครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี โอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ